สวัสดีครับท่านผู้ฟังครับ
ครับ
พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่วง
บัฟฟาโล มาแล้วครับแนะนำตัวกันหน่อยครับผม
วันนี้ครับผมผมมีชื่อว่าเมย์ครับ
ฉันชื่อตอน
ร่วมกันเป็นเมกะตรอน
เมกะตอนเราออโต้บอทกำลังรวมตัวกันระหว่างทางซ้าย
ออปติมัส move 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 กดปุ่มแปลงร่าง
เดี๋ยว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 โอ้โห โอ้โห นั่นมันนั่นมันไอรอนแมนเว้ย
เรื่องเหรอวะ
เออคนละเรื่องแล้ว
โอ้โห
โอ้โห
โทษทีนะครับโทษทีครับผม
เอ้ยเขาเรื่องกันหน่อยดิโอ้โห
อ่าวันนี้เราสองคนจะมาเจาะมุกอะไรกันดีครับผม
เอาแน่นอนครับเราก็ต้องมีมุกมาฝากอยู่แล้วและวันนี้มุกของเราคือเกี่ยวกับอาชีพครับผม
อ่า ดีเลยนะครับงั้นอย่างนี้เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับผม
มาวันนี้ฉันขอเริ่มก่อนบ้าง
อืม
อาชีพอะไรที่คนอีสานชอบทำ
ค้าขายหรือเปล่าครับผม
ผิดครับผมอาชีพที่คนอีสานชอบทำมีเยอะเลย
อะไรบ้างครับเนี่ย
บาร์เทนเดอร์
ทำไมล่ะครับ
เอ้ามันมีเดอร์ไง
พอเถอะเด้อโอ้เยี่ยมจริงเลยนะครับอ่ะอย่างนี้ดีกว่านะฮะเดี๋ยวผมเนี่ยจะขอทายคุณบ้างนะครับอาชีพอะไรเย็นที่สุดครับ
อ่า อ่าผมว่าคนส่งน้ำแข็ง
ผิดครับอาชีพที่เย็นที่สุดนะครับก็คือครู
โอ้ คุณครูใช่ไหมงั้นฉันขอบ้างอาชีพอะไรพูดเพราะที่สุดเออ
ครับ หมอแน่ๆเลย
ผิด
อาชีพอะไรครับผมที่พูดเพราะที่สุดครับ
ก็อาชีพค้าขายไง
พูดเพราะยังไงครับผม
เอ้าก็มีแต่พ่อค้า แม่ค้า แล้วก็ยังมีนี่ด้วยลูกค้า
มุกดีหาครับผมจัดไปครับผม ผม ผมผม
ผมอยากบอกผู้ชมทางบ้านนะครับว่าผมไม่รู้ว่าผมจัดรายการกับพิธีกรหรือคนบ้าครับผม
คนกล้าแสดงออกครับผม
โอ้ย
โอ้อันนี้ตับใหญ่เลยนะครับเนี่ย
ตับใหญ่เลย
รอหากันแบบคืนคืนคืนทางห้องส่งเลยนะครับ
โอ้โหมาครับจัดมา
อาชีพอะไรที่ผู้ชายไม่อยู่แล้ว
อ่านักบิน
ไม่ใช่ครับ
คนขับแท็กซี่
ไม่ใช่ครับ
อ่าคนโยนโบลิ่ง
ให้ผมเฉลยเลยครับอาชีพที่ผู้ชายไม่อยู่แล้วก็คืออาชีพบุรุษไปรษณีย์ หาครับหาครับ ถ้ารักกันจริงสงสารกันจริงช่วยกันหาครับ ช่วยกันหา
โอ
ช่วยกั้นหาครับผม
คุณ นั่นมันบุรุษไปรษณีย์
อืมอ่ะโอเคครับผมวันนี้เราสองคนครับต้องขอแพ้กันไปก่อนครับผม
แกะครับผม เอ้า อะไรเนี่ยคุณอะไรของคุณเนี่ย
อยากกลับไปดูลูกเล่นน้ำลายครับผม วุ้ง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  สนุกกันเยอะเลยนะครับ ต้องขอลากันไปก่อน
ไม่รู้
ครับผมสวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ